สวัสดีจ้า อยู่กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ ค่ะมื้อนี้เตรียมมื้อเช้าเนาะค่ะช่างเทิดว่า อยากกินน้ำข้าวปุ้นเนาะค่ะจะกินน้ำข้าวปุ้นลาวๆเนาะค่ะน้ำปลาทูเนาะค่ะเนี่ยนี่คือน้องตั้นปลาทูนี่คือปิ้งนะคะ ปิ้งแล้วก็ต้มด้วยเนาะค่ะอันนี้คือปิ้งปิ้งเพื่อว่าความหอมเนาะค่ะ ก็ตำ เอ็ดลาวๆเนาะค่ะน้ำลาวๆง่ายๆเนาะค่ะ นี่ค่ะอันนี้คือ น้องตั้นตำเสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะมีต้มขิงกระชายหอมแดงกระเทียมเนาะค่ะ แล้วก็ จี่พริกเนาะค่ะจี่พริกเนาะค่ะจี่เพื่อความหอมเนาะค่ะแล้วก็ตำตำอันนี้คือตำเครื่องเรียบร้อยเนาะค่ะ ตำเครื่องเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวน้องตั้นจะ ใบใบปะทูเนาะค่ะใบปะทูตำทำน้ำ น้ำปลาทูนะคะน้ำข้าวปุ้นลาวๆเพิ่นว่า น้ำน้ำขนมจีนนั่นแหละค่ะ ภาษาบ้านก็เอิ้นว่าน้ำข้าวปุ้นเนาะค่ะ อยากกินน้ำลาวๆไม่ใส่กะทิเนาะค่ะช่างเทิดไม่หมักกะทิเนาะค่ะ เดี๋ยวน้องตั้นจะแกะปลาทูก่อนเนาะค่ะ นี่ค่ะช่างเทิดเพิ่นว่าเอาสิบสองเดือนมาให้เนาะค่ะหัวปีเนาะค่ะนี่ หัวใหญ่มากเนาะค่ะมากินกับน้ำข้าวปุ้นเพิ่นว่าค่ะ กินกับน้ำข้าวปุ้นเนาะค่ะเดี๋ยวจะน้องตั้นจะ แกะปลาทูก่อนเนาะค่ะแล้วก็ตำ อันนี้คือทำกินเองแบบง่ายๆเนาะค่ะ แค่มีแค่ขิงกระชายหอมหัวแดงเนาะค่ะกระเทียม แล้วก็นำไปต้มเนาะค่ะแล้วแต่ว่าใครแบบว่าอันนี้เอ็ดแบบง่ายๆเนาะค่ะไม่ได้ไปโค่เนาะค่ะบางคนก็ทำแบบว่าตำตำสดๆแล้วก็นำไปคั่วเนาะค่ะมันจะได้หอมอันนี้คือน้องตั้นนำนำต้มเลยค่ะ แต่ว่าปลาทูต้องปิ้งเนาะค่ะมันจะได้หอม อันนี้คือล้างมือสะอาดแล้วนะคะ <laughs> ค่ะ ผักกินกับช่างเทิดเพิ่นว่าเอาหัวปีพอดีได้หัวปีอยู่หน้าบ้านเนาะค่ะ หัวปีกล้วยอยู่หน้าบ้านเนาะค่ะอ๋อสิบสองเดือนบ่ ช่างเทิดว่าสิบสองเดือนเนาะค่ะ เพิ่นว่าทำน้ำลาวๆเนาะค่ะ เพิ่นไม่ชอบน้ำกะทิเนาะค่ะก็เลย ตำปลาทูใช้น้ำตำปลาทูเนาะค่ะจะได้โนโน ใช้ปลาทูทำน้ำ ใบกลางออกจากปลาทูเนาะค่ะ เวลาเราทานจะได้ไม่ติดคอ ค่ะแกะปลาทูเสร็จแล้วเนาะค่ะตำเลยค่ะทีนี้ ตำให้ละเอียดเลยนะคะ ก็หอง่ายๆก็คือแจ่วปลาทูนะคะของง่ายๆคือแจ่วปลาทูนั่นแหละน้ำแจ่วปลาทู
พ่อไหม ว่า
อันนี้ค่ะตำละเอียดแล้วนะคะ ตำละเอียดแล้วแล้วก็ นำไปใส่หม้อเลยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะนี่ก็ใส่น้ำไปเลยเนาะค่ะ จะไม่ตำเนาะค่ะ เพราะว่าตำเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือน้ำต้มปลาร้าเนาะค่ะ ภาษาบ้านๆก็คือน้ำต้มปลาแดะ <laughs> ภาษาผู้ไทยเนาะค่ะ น้ำต้มปลาแดะเพิ่นว่า น้ำต้มปลาร้า นะคะ อืมหอมหอม หอมเครื่องเนาะค่ะขิงกระชายหอมหัวแดงเนาะค่ะ อันนี้คือน้องตั้นจีจีพริกเนาะเสิร์ฟนำเนาะค่ะเพิ่นเอิ้นลูโดดเนาะค่ะลูโดด ลูกโดด นี่ค่ะ ใส่น้ำเรียบร้อยเนาะค่ะ ใส่น้ำเรียบร้อย แล้วก็อย่าลืมใบมะกรูดใส่ด้วยเด้อค่ะ เพิ่มความหอมค่ะ แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบนะคะ ค่ะ น้ำปลาเนาะค่ะ ชูรสเนาะค่ะ ค่ะ เพิ่มความเพิ่มความนัว ด้วยปลาร้าต้มเนาะค่ะ ค่ะ เพิ่มความนัวความนัวเนาะ ความเข้มข้น อืม ใส่อีกนิดก่อน ค่ะ ปรุงรสพอดีแล้วเนาะค่ะนำหอมใส่เลยเนาะค่ะ หอมก็ซอยเสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะ ใส่เลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ น้ำข้าวปุ้นอย่างแซ่บอย่างนัวเนาะค่ะ อืม แซ่บแล้ว แซ่บแล้วค่ะแซ่บแล้ว นี่ค่ะ เสร็จแล้วเนาะค่ะ น้ำข้าวปุ้นแซ่บๆนัวๆทำง่ายๆเนาะค่ะ น้ำแจ่วปลาทูค่ะ นี่ค่ะ ผักกินกับค่ะ ผักเม็กเนาะค่ะ ผักเม็กแล้วก็หัวปีสิบสองเดือนนะคะสิบสองเดือนค่ะ ได้เวลาแล้วค่ะ ช่างเทิดซิม ค่ะ ซิมก่อนเลยช่างเทิด ค่ะช่างเทิด ชิมก่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวช่างเทิดจะว่าไง จะแซ่บบ่ อืม เป็นยังไง ฮะ หืม แซ่บบ่
<coughs> ขาดความเผ็ด
เอาเด้อ ขาดความเผ็ดเด้อพริกหน่อยได้ไม่ได้ทำเผ็ด นี่ค่ะช่างเทิดว่าขาดความเผ็ด <laughs> แต่ว่าแซ่บบ่ ตอนเงาอย่างเดียวนี่ค่ะมาค่ะ มาด้วยค่ะ อ่ะนี่ค่ะมื้อเช้านี่ค่ะมื้อเช้าของช่างเทิดเนาะค่ะเสร็จแล้วนะคะ โอเคจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะฝากช่องช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งด้วยจ้ากราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกกำลังใจให้กับช่องช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งจ้าขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆทุกๆท่านคิดสิ่งใดสมดังปรารถนาค่ะค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ้า ฝากชมคลิปจนจบคลิปด้วยนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆท่านมากจ้า ค่ะช่างเทิดคำ คำบักเหยอเลยพูดอ่ะหืม ค่ะช่างเทิดจัดไปจานที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย จานที่สามแล้วมั้งที่สี่แล้วมั้งนี่ค่ะ <laughs> หมดไปแล้วสองถาดถาดที่สามกำลังจะหมด นี่ค่ะของหมักเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นไม่ชอบน้ำกะทิเนาะค่ะหมักน้ำลาวๆแบบนี้ละค่ะ น้ำหนึ่ง เอาเฮ็ดเนาะนะแซ่บบ่ <laughs>